ลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้วค่ะ สามารถใช้ค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้าง มาฟังกันค่ะ ค่าลดหย่อนภาษีส่วนตัวและของครอบครัวมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยค่ะ สำหรับส่วนตัวของเราเองอยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะ สองค่ะ คู่สมรสที่ไม่ได้ทำงาน สามารถลดหย่อนได้อยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะ และโชคดีมากๆค่ะ ข้อที่สาม ถ้าหากว่าใครมีบุตรคลอดบุตรนะคะ ในปีนี้ก็สามารถลดหย่อนได้อยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะและข้อต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าใครมีบุตรอยู่แล้วนะคะ ลดหย่อนได้อยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะ และสำหรับใครที่มีบุตรคนที่สองนะคะ ที่เกิดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป สามารถลดหย่อนได้อีก หกหมื่น บาทค่ะ ค่าเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ที่เรารักอยู่ที่คนละ สามหมื่น บาทค่ะ และก็ค่าอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการหรือว่าทุพพลภาพนะคะ อยู่ที่ หกหมื่น บาทค่ะต่อมาค่ะ มาในส่วนของกลุ่มประกันชีวิตกันค่ะ ประกันชีวิตค่ะแบบสะสมทรัพย์นะคะ สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ ส่วนประกันสุขภาพค่ะ ลดหย่อนได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าทั้งประกันชีวิตและประกันสุขภาพรวมกันต้องอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทค่ะ และข้อต่อไปประกันแสนที่สองที่หลายๆคนยังไม่ทราบนั่นก็คือประกันบำนาญค่ะ เราสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ถึง สองแสน บาทเลย เอาเป็นว่าในส่วนของหมวดประกันชีวิตเนี่ยสามารถลดหย่อนได้เต็มแม็กเนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นประกันสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อยู่ที่รวมกันไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และข้อต่อมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของประกันสังคมค่ะอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทค่ะ มาในส่วนของการลงทุนกันบ้างค่ะ กองทุนรวมเพื่อการเกษียณค่ะ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือว่าไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ กองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า เอส เอส เอฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้หรือว่าไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่า Provident Fund กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบข กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ หรือไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ กองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช ไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทค่ะ และในส่วนของการลงทุนทั้งหมดนี้นะคะ แล้วก็ประกันชีวิตแบบบำนาญที่ขวัญบอกไปว่า สองแสน บาท ถ้าหากว่ามีการซื้อครบทุกอย่างนะคะ สามารถลดหย่อนได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทค่ะ และก็มีในส่วนของดอกเบี้ยซื้อบ้านนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ และก็โครงการช็อปดีมีคืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยู่ที่ไม่เกิน สามหมื่น บาท มีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ อันแรกเลยค่ะ สินค้าและบริการที่มี แวต ค่ะ อันต่อมานะคะ สินค้า โอท็อป ค่ะ และต่อมาค่ะ สินค้าหมวดหนังสือรวมถึง อีบุ๊ก ด้วยนะคะ และใน อี พี ต่อไปค่ะ ขวัญจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าการเข้าฐานภาษีในแต่ละฐานเนี่ยคำนวณภาษีแบบไหน และเงินเดือนเท่าไหร่ที่จะต้องเริ่มเสียภาษีแล้วค่ะ